สวัสดีครับเดี๋ยวผมอุยอุดรพาเพลินกันนะครับเมื่อนี้นะครับมา ถ่ายถ้ำนะครับหน้าบ้านนาเฮียนอุยอุดรพาเพลินดื้อนะครับ กับบรรยากาศหน้าบ้านนาเฮียนนะครับเมื่อนี้ถือโอกาสดีๆนะครับ เดี๋ยวมา ถ่ายคลิปนะครับหน้าบ้านนาเฮียนอุยอุดรพาเพลินกันเลยนะครับ เมื่อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินครับก็ได้ไปค้าไปขายนะครับทาง บันแฮนะครับทั้งทงบันแฮและทงบันแว้งนะครับเนาะ ทางดงเจริญนะครับทางตำบลมุมนนะครับกะพ่อพี่น้องนะครับ ผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับเพิ่นก็ได้อุดหนุนซอยอุยอุดรพาเพลินก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ เพิ่นทุกๆคนทุกๆท่านเป็นอย่างสูงกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำคลิป YouTube ชมบรรยากาศหน้าบ้านนาเฮียนนะครับ ทั้งทงทั้งหน้ากันแล้วนะครับเนาะนะครับถ่ายให้พ่อพี่น้องนะครับได้เข้ารับชมนะครับทาง เมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับเมืองไทยก็ดีกทมก็ดีนะครับทางอุดรธานีของเราก็ดีนี่ก็ดีนะครับเนาะ FC ชาวอุดรของเรานี่ก็ดีนะครับ มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับเนาะได้มาถ่ายคลิป YouTube นะครับในมื้อนี้นะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับ มื้อนี้นี่ก็ไปหาหมอนะครับเนาะครับ ไปหาหมอโอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับซอยทางนะครับ ตำบลนากวางของเฮานะครับทางสี่แยกโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนะครับบ้านนากวางนะครับที่มีตลาดนะครับตลาดนัดในมื้อนี้นะครับวันเสาร์นะครับเนาะ ที่ก็ได้ไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับ ซอย ผู้ขาผู้ขายเพิ่นผู้เพิ่นขาเพิ่นเอาของมาขายนะครับเนาะนะครับซื้อน้ำกินแน่นะครับ ของหวานแน่ขนมเล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วนะครับ กับบรรยากาศบ่ค่อยดีนะครับในมื้อนี้นะครับเมืองท้องฟ้านะครับเด้อนะครับ บรรยากาศในมื้อนี้ก็ถือว่านะครับ บรรยากาศในมื้อนี้ก็ถือว่า ฟ้าครึ้มนะครับ คือจังฝนที่ตกนะครับแต่ว่ามันก็ คือบ่ตกแล้วนะครับเนาะ ก็สิอาจสิครึ้มซื่อๆนะครับเนาะครึ้มหนาวนะครับเนาะจังน้อยก็ลมหนาวมาส่งนะครับเดือนเข้าเดือนธันวานะครับจังน้อยก็เข้าปีใหม่แล้วเนาะ อีกจังน้อยก็ถึงนะครับ งานผ้าไหมมีคิดนะครับจังหวัดอุดรธานีกันแล้วนะครับฝากไว้จังน้อยเด้อนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับระมัดระวังนะครับในการใส่รถใส่ถนนนะครับ อุบัติเหตุนะครับเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับโดยที่เฮาประมาทนะครับฝากไว้จังน้อยเด้อนะครับ ก็มันอาจสิหนาวแหน่เล็กน้อยนะครับเนาะครับฮอดเดือนธันวานะครับก็ ยามหนาวเนี่ยก็ดังไฟฟิงนะครับขางมือก็แล้วนะครับเนาะ ทางบ้านทางเฮียนกิ่งอำเภอนะครับ ทางบ้านทางเฮียนทั้ง นอกบ้านนอกเมืองนะครับทั้งชนบทนะครับ ที่อุยได้อยู่นี่ก็คือเพิ่นต้อง ดังไฟฟิงขางไฟนะครับมือขางไฟนะครับ หรือ ปิ้งข้าวจี้ท่าไข่นะครับ รวมไปถึงข้าวหลามนะครับเฮ็ดข้าวหลาม ข้าวกำเนี่ยกับข้าวหลามข้าวขาวเนี่ยนะครับเนาะ ใส่กะทิบักเผานะครับใส่น้ำตาลนะครับ เพิ่มความหวานความหอมนะครับเนาะซึ่ง ความหอมของข้าวไหม้นะครับ มื้อนี้นะครับก็ถือโอกาสดีๆนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับก็ได้มาถ่ายทำคลิป นะครับ ถ่ายทำคลิปนะครับ YouTube นะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้เขารับชมติดตามนะครับ กับการเว้าการคุยนะครับเนาะ ก็ในมือข้างหน้านี้นะครับเนาะก็มือข้างหน้านี่ก็คือนะครับ งานผ้าไหมมีคิดนะครับ คืองานร่วมโตนะครับเนาะผ้าไหมมีคิดนะครับทาง ผ้าไหมมีคิดทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ1 ถึง 12 ธันวากันแล้วนะครับ ก็เป็นงานใหญ่นะครับ งานผ้าไหมนะครับ งานมีคิดกันแล้วฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้มาถ่ายคลิปนะครับถ่ายทำคลิป YouTube นะครับให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมนะครับ ติดตามนะครับ ในการบอกการจานะครับถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยจะหน่อยนะสำหรับในมื้อนี้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับเด้ออันนี้บรรยากาศนะครับหน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับเด้อ หน้าบ้านหน้าเฮียนนี่เพิ่นก็ได้เฮ็ดทานไว้นะครับเนาะเฮ็ดทานไว้ก็เพิ่นบ่ได้มาเปิดจักเทียนะครับ อันนี้คือเตาถ่านนะครับของ ลุงของป้าเพิ่นนะครับเนาะ ลุงแม่ป้านะครับ ก็เจ้าที่เฮ็ดไว้ก็บ่ได้ซื้อถ่านนะครับเนาะเฮ็ดไว้ก็ บ่ได้ใส่นะครับสำหรับถ่านที่ได้ เฮ็ดขึ้นมานะครับ ก็บ่ได้ซื้อนะครับ บ่ได้ใส่เนี่ยได้ขายเนี่ยนะครับเนาะเป็นเศรษฐกิจนะครับ พอเพียงนะครับในหมู่บ้านนะครับ ทางบ้านโอเออุดรพาเพลินกันเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ บรรยากาศดีนะครับเนาะฟ้าครึ้มแหน่จักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ประมาณนะครับ 5 โมงกว่าๆนะครับสิเข้า6 โมงเด้อนะครับที่โอเออุดรพาเพลินนะครับได้มาถ่ายทำนะครับ มาบอกมาจามาบอกมาคุยนะครับได้ถ่ายทำ อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เวอร์ชันใหม่นะครับเห็นหน้าเห็นตานะครับได้มาบอกมากล่าวมาบอกมาคุยนะครับกับพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ที่เขารับชมนะครับทางกทมก็ดีเมืองไทยก็ดีนะครับ อุดรธานีก็ดีนะครับ เมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับ สำหรับผู้หนุนในการค้าการขายนะครับ ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ โดยดีเสือมาขอขอบคุญขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ รวมไปถึง ผู้เขารับชมคลิป YouTube ในการส่งเสียงเรียนน้องเศร้านะครับ ในการหาอยู่หากินให้การที่การสั่งของอุดรพาเพลินครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่น ทุกๆท่านทุกๆคนกันแล้วนะครับ ก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กับเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ ก็ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็คือนะครับ ในมื้อหน้านะครับเนาะ มื้อหน้าคือมื้อต่อไปนะครับ สิมีการมีงานนะครับ ทาง อุดรธานีนะครับ สิมีการมีงานทางอุดรธานีก็คือนะครับ งานผ้าไหมมีคิดนะครับ ก็ขอพี่น้องนะครับ เมาอย่าขับเด้อครับเด้อนะครับ เมาอย่าขับนะครับ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ โดยที่เฮาประมาทนะครับ เกิดได้ทุกเวลานะครับ บ่ได้ระบุนาที ชั่วโมง วินาทีกันแล้วนะครับ เกิดได้ทุกเวลาโดยที่เฮาประมาทกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ขอฝาก นะครับ สำหรับยามหนาวนี้นะครับ ก็ขอพี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆกันแล้วกันนะครับ คันหนาวแน่ก็ห่มผ้าห่มหนาๆเด้อนะครับ จักหน่อยก็เดือนธันวานะครับเนาะ ธันวาสิเข้าปีใหม่นะครับ ก็ หนาวแน่ก็ดังไฟผิงนะครับ คันอยากกินข้าวหลามนะครับ ข้าวใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเอาน้ำขึ้นเล้าขึ้นแคนะครับ อาจจะได้กินข้าวใหม่แน่นะครับ กีท่าไข่แน่นะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อย สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็บ่อยากเว้าหลายอย่าห่างนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ขอฝากคลิปนี้นะครับ YouTube ในคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วนะครับ ในการถ่ายทำของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ถ่ายทำแบบเห็นหน้าเห็นตานะครับ พาพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ทางหน้าบ้านหน้าเฮือนโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้โอเออุดรพาเพลินขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วนะครับ ในการเว้าการคุยการเว้าการจาครับ เล็กๆน้อยๆก็แล้วนะครับ ถ่ายทำเพื่อนะครับ ให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมติดตามในแต่ละมื้อแต่ละวันกันนะครับ อีกจักหน่อยสิมีการซ้อมเสียงลองมิกลองซาวด์กันนะครับ โอเออุดรพาเพลิน ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ งามๆกันแล้วนะครับ